สวัสดีค่ะ อัจฉราภาษาย้อจ้าทุกคนจ้า มาเด้อจ้า มื้อนี้ก็ตำบักหุ่งจ้า ตำบักหุ่งกุ้งสุกนะจ๊ะ กับหมูยอเด้อ นี่แหละค่ะ ตำเองค่ะ ตำเองเฮ็ดเองจ้า ตำเองกินเองค่ะ นักเลงพอจ้า มื้อนี้รสชาติกับ คือว่านัวคักค่ะ บ่ได้เฮ็ดเผ็ดเท่าใดค่ะ เพราะว่าช่วงนี้กินเผ็ดบ่ได้นะจ๊ะ กับรสชาติก็พอปานกลาง ส่วนผักแกล้มก็สิมีใบกระเจี๊ยบ เออไม่ใช่ กระเจี๊ยบจ้ะ แล้วก็ใบผักชีฝรั่งเนาะ มะเขือเหลืองเนี่ยจ้ะ มะเขือเหลืองนี่เพิ่นว่ากินกับได้ก็เลยสิเอามาลองกินเบิ่งนะจ๊ะ แล้วก็สิมีใบผักขะแยงนะจ๊ะ มีใบผักขะแยง เป็นแนวใดคะ เป็นตาแซ่บบ่คะ เป็นตามากินนำกันบ่จ๊ะนี่ มาเด้อจ้ะ ไกลๆก็มากินนำกันเด้อจ้ะ แซ่บๆเลยค่ะ ก็คิดว่าตำแซ่บสุดแล้วล่ะค่ะมื้อนี้น่ะ รสชาติสีสัน ก็คือเป็นตาแซ่บดีนะจ๊ะ ขาดอย่างเดียวอะ ขาดมะอึก ปกติอะจะไปเก็บใบ เก็บ เอ่อ หมากมะอึอยู่หลังโรงงานน่ะจ้ะ พอดีว่ามื้อนี้ฝนมันตกอะบ่ได้ไปนะคะ ก็เลยใส่ส่ำนี้นะจ๊ะ ก็ใส่แค่มะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศมะนาว ออกเปรี้ยวๆ โอ้ เปรี้ยวเค็มหวานนี่ก็สิเข้ากันนัวๆเลยนะจ๊ะ เนาะ จั่งซี้เลยจ้า นี่ จัดเลย หมูยอ อืม นัวคัก อ๋อ ตักกุ้งบ่ได้ กุ้งจ้ะ อื้อหือ เข้ากันขนาด อืม อ่อนๆจ้ะเนาะ อืมใบผักขะแยงกินนำก็เป็นหอมๆ รสชาติก็จะเผ็ดๆหน่อยนึง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ